สวัสดีครับผม Wave Na ตอนนี้เราอยู่กับเกม Minecraft PE หรือว่า Minecraft ในโทรศัพท์นั่นเองนะครับผม วันนี้เราจะมาเล่นเอาชีวิตรอดกันใน Minecraft โทรศัพท์นะครับผม มาเพื่อไม่ให้การเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลย สร้างโลกใหม่นะครับผม ชื่อโลกเป็น Wave Na นะครับผม เราจะพิมพ์ชื่อโลกเป็น Wave Na นะครับ อ่าความยากระดับปานกลาง Survival Wave Na ไปเลย สร้างเลยครับผม มาดูว่าเราจะเกิดในเขตอะไรนะครับ โอเค เยี่ยม โอเคเรามาเกิดใน เอ่อ จัดว่าสวย จัดว่าสวยครับผม จัดว่าสวยอยู่ เฮ้ย เฮ้ย ดูดูทุกคน ทุกคน เราสวยเลยนะตอนนี้เราสวยเลย เรามาเกิดใกล้ๆกับหมู่บ้าน เอ็น พี ซี นะครับผม ถือว่าเป็นอะไรที่แบบโชคดีมาก โชคดีมาก คือตอนนี้ไหมครับ ในโทรศัพท์เวอร์ชันอะไรไม่รู้ผมลืมดูนะครับ ตอนนี้เวอร์ชันอะไรไม่รู้ผมลืมดูนะครับผม ก็ โอเค โอเค เราไปดูกันดีกว่าว่ามีอะไรให้ มีอะไรให้ทำกันบ้างนะครับผม อ่า ก่อนอื่นเลยคือเราจะอยู่กับ เอ็น พี ซี แน่ๆครับผม เพราะเราจะได้ปลอดภัย แล้วก็ อ่า มีอาหารกินทุกวันครับผมนะ แล้วก็ อ่า แล้วก็ ไม่ต้องไปสร้างบ้านเองนั่นแหละ เดี๋ยวให้พอเริ่มอยู่ตัวค่อยไปสร้างบ้านเองนะครับผม ที่รู้ตอนนี้คือเรามีอาหารกินแล้ว ก่อนอื่นเราขอเลือกบ้านก่อนเราอยู่บ้านไหน ไม่ไม่ไม่ ก่อนอื่นผมจะไปตัดไม้ก่อนดีกว่าไป หืม ใหญ่อะเนี่ย ใหญ่อะนู่นเลย เอาเรื่อง เอาเรื่อง โอ้ เฮ้ย ผมไม่ได้เล่นนาน ผมไม่รู้มันอัปเดต มีคอกวัวคอกแกะด้วยเหรอ เกมเดี๋ยวนี้ Minecraft ว้าว เราเกิดในที่ที่ดีมากครับผม ก็มา เราขอตัดไม้กันหน่อยนะครับผม เราก็ต้องตัดเก็บไว้บ้างครับผม ไม่ใช่ไปอยู่อาศัย เอ็น พี ซี อย่างเดียวนะครับผม เราก็ต้องมีแบบที่อยู่ของตัวเองมั่งนะครับ แต่ว่าแรกๆเราต้องพึ่งมันไปก่อน เราจะได้ประหยัดต่อการ ประหยัดเวลาต่อการใช้ชีวิตนะ เฮ้ย ตรงนู้นโล่งเรียบดีมากเลยอะ ว้าว ดีว่ะ เดี๋ยวผมขอเดินไปดูแว็บหนึ่งนะ เผลอๆเจออีกหมู่บ้านทำไงอะทุกคน ไม่มีนะ โอเค ตรงนั้นเรียบเรียบปกติ ผมขอแป๊บนึงนะทุกคน ผมขอเก็บไอ้นี้แป๊บ โอเค โอเค ไปเดี๋ยวเราไปตัดไม้กันนะครับผม แล้วเราก็จะเออขึ้นดีวะ แล้วเราก็จะไปอยู่แถวๆนั้น เฮ้ย ขึ้น เออ โอเค เราก็จะไปอยู่แถวๆนั้นแหละ เราจะไปอาศัยมันนั่นแหละทุกคน ตามนั้น ตอนนี้ผมกำลังหาแรงดีๆในการตัดไม้อยู่ทุกคน ผมไปตัดใกล้ๆบอกว่า เอ บี ซี นั่นแหละ ง่ายดี ไม่ต้องคิดมาก ไป โดดลงไปเลย เออ ไปครับ ตัดไม้ครับผม ครับของแป๊บ ปึ๊บ ไม้ โอเค อ่า ครับ โอเค ครับ มาอีก อ่าฮะ เอามาอีก อ่า เอามาอีก อ่าฮะ เอา เอาอันนี้วาง อ่า แล้วก็ สติ๊ก อ่า pickaxe อ่า โอเค หาที่ขุด หาแหล่งขุดหินแป๊บ เฮ้ย เมื่อกี้ไงที่เราลงไป แต่ว่า ค่อนข้างน่ากลัว เดี๋ยวครับ เอาไปด้วย เมื่อกี้เราเดินมาเหมือนจะเจอ เหมือนจะเจอไอ้นี่นะ เอ่อ เหมืองนะครับผม แถวๆนี้ แถวๆไหนวะ ฝั่งนู้นไอ้บ้า ตรงนู้นครับ เออ ดีดี อยู่ไกลหน่อยก็ดี ไปทุกคน เราจะไปขุดหินกัน ว่ายน้ำไปเลยจ้ะ โอเค หวังว่าจะปลอดภัย มา ฟังเสียงดีทุกคน ถ้าได้ยินเสียง monster บอกผมด้วยนะ คอมเมนต์บอกผมไว้นะ <laughs> ทันแน่ๆ เฮ้ย ผมได้ยินเสียงหนึ่งตัว ทุกคน ผมได้ยินเสียง <laughs> อย่างเงี้ยทุกคน มันคือแมงมุมนะครับทุกคน ทุกคนมันคือแมงมุม เราแค่มาเอาหินทุกคน แล้วเราก็จะทำขวาน ทำดาบ อ่า เพื่อใช้ในการเอาชีวิตรอด มา ตอนนี้เราได้ขวาน ขวาน ขวาน ขวานหินแล้ว เดี๋ยวเราจะไป แป๊บนึงนะ ผมเห็นโคแล้วอยากขุดมาก โอเคทุกคน เราจะไปตัดไม้แล้วก็ ขุดหินขุดแร่กัน คือต้องเอาโคก่อนนะครับผม เพราะมันอาจจะจำเป็นต่อการ ครับ ครับท็อตนะครับผม อ่า โอเคครับ เยี่ยมครับผม โคก้อนเดียวเนี่ยนะ ทำจริง โอ้โห ไอ้บ้าเอ้ย ตรงนั้นเราเห็นมีเป็นดงนะครับผม ซึ่ง ไกลเอาเรื่อง โอ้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  ไปไปไป ข้างบนเนี่ยครับ เราต้อง ค่อยๆขึ้นไปนะ รู้สึก หาแร่หน่อย หาแร่เก็บไว้ทุกคน คือส่วนตัวแล้วผม ส่วนตัวผมแล้วเคยเล่น Minecraft นะครับผม แต่ว่า ตั้งแต่ หนึ่งจุด หนึ่งจุดเก้า หรือ หนึ่งจุดสิบ นี่แหละ ผมก็ ไม่ได้เล่นงอมแงมนะครับผม แค่เล่นผ่านๆครับผม ไม่ได้เล่นแบบ ติดขนาดนั้นนะครับ มันก็จะมีอะไรที่ อัปเดตไปเยอะหลังๆเนี่ย นี่มันหนึ่งจุดเท่าไหร่แล้ว สิบหก แล้วปะใช่ไหม สิบหก หรือ สิบห้า ไม่รู้ ผมได้ข่าวอยู่อะแบบ อะไรไม่รู้ใหม่เต็มไปหมด ผมแบบเล่นไม่ไหว งง อะไรไม่รู้มาใหม่เต็มไปหมด ไม่รู้คืออะไร พึ่งเพิ่งทำอะไรได้ไหม เออ นะครับ เราจะเรียนรู้ไปพร้อมกันนะครับผม สำหรับคนที่ไม่รู้เรื่องนะครับผม เอ่อ บางอย่างอะไรที่ผมควรจะรู้ก็แนะนำผมได้นะครับผม คอมเมนต์ไว้นะครับ คอมเมนต์ไว้ ผมจะอ่าน ผมจะได้ไปอ่านนะครับผม จะได้เอามาปรับใช้ต่อการ เล่นนะครับผม ขอบคุณทุกคนที่คอมเมนต์ครับ เดี๋ยวเราเก็บถ่านแป๊บนึงนะ มันเป็นประโยชน์ต่อการ ใช้ในการเผานะครับผม <laughs> เออเรายังไม่มีขนแกะเลยวะเฮ้ย เฮ้ย แต่บ้าน เอ บี ซี มี มีเตียงให้ไหม ทุกคน บ้าน เอ บี ซี มีเตียงให้ปะวะ เตียงแบบ พร้อมนอนทุกคน ผมจะได้ไม่ต้องคราฟไงทุกคน เตียงพร้อมนอนนะครับ ไปดูเลย ไปดู ไปดู ไป ฮึบ เฮ้ย เฮ้ย หิวแล้ว หิวแล้ว ไม่ได้แล้ว วิ่งมากไม่ได้ เฮ้ย ลืมไปกลัวอะไร มี อาหารไม่จำกัดอยู่ โถเอ้ย ช่างน่ากลัวซะเหลือเกินข้างในนั้น ไปเราจะไปหาที่ซุกหัวนอนหน่อยนะครับผม เราจะไปดูหน่อยว่ามีที่ให้เรานอนไหมนะครับ แถวแถวแถวนั้นนะครับผม ไม่น่าจะมีเตียงให้ไหมทุกคน ผมจำไม่น่าจะมีอ่ะ น่าจะต้องหาแกะวะ เราต้องหาแกะวะทุกคน นี่อะไร อ๋อ อาชีพของ เอ็น พี ซี ใช่ไหม อาชีพใช่ไหม อาชีพ พวกเจ้ามีอาชีพ โอ้ มีเตียงสำเร็จรูปครับผม จัดว่าแจ่ม เฮ้ย เอ็น พี ซี มันจะแย่งผมนอนปะวะ ใช่ไหม ไอ้พวกนี้มันนอนได้นี่ผมลืมไป ว้าว อันนี้อะไร โปเตโต้ เราขอเอาอะไรมากินเดีย ได้ไหมแล้วไม่ต้องอ่ะ ไม่ต้องอ่ะ เพราะว่ามัน มันก็มีในฟาร์มอะนะ แต่ว่าตอนนี้มันจะมืดแล้วครับผม ผมไม่รู้ว่า เอ็น พี ซี มันจะแย่งผม แย่งเตียงผมนอนหรือเปล่านะ ไม่ใช่เราอะไปแย่งมันนอนเว้ย มันเข้าประตูบ้านกันแล้วทุกคน ผมจอง <gasps> นั่นไงทุกคน ปลุก ไอสัตว์กูจะนอน เอ้ย ขอนอนได้ไหม เฮ้ยทุกคนมัน ไม่ได้เพื่อน ถ้ามันมันมัน เพื่อนลุกเพื่อนลุก ลุกลุกลุกเพื่อนลุก มี monster อยู่ใกล้ monster อะไรวะ เฮ้ย ซอมบี้น้ำมาได้ไงเนี่ย ซอมบี้น้ำทุกคน โอ้โห ดูเลือด โอ้โห เฮ้ย ไม่ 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 ซอมบี้น้ำตีแรงมากทุกคน มันมาได้ไงวะ ทุกคน มันมาได้ไงวะ คือ ให้กูนอน เออ ให้กูนอนมันจะได้เช้าเพื่อน คือผมงง ซอมบี้น้ำไอตัวเมื่อกี้ ใช่ไหม ใช่สิ แต่มันผมงงมันมาได้ไงไวขนาดนี้วะ โหแล้วมันถือหอก ดูเลือดผม ดูเลือดผม โอ้ my god มันตีแรงขนาดนี้เลยเหรอ ผมเพิ่งรู้แล้วเนี่ย โกเลมซัดมาเลย เพื่อนๆ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมนะครับผมว่าผมควรใช้ชีวิตยังไงในการ รอดจากไอ้พวก monster พวกนี้นะครับผม ซึ่ง เอ่อ โอเค เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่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 กูขุดกูทุบเอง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  กูทุบเองกูทุบเอง ทุกคนพอมันทุบแล้วอะผมอยากรู้ว่า ผมอยากรู้ว่าไอ ไอเนี่ย ไอพวกผลผลิตเนี่ยมันไปอยู่ไหนครับ พอ เอ็น พี ซี มันทุบแล้วอะทุกคนรู้ไหม พอมันทุบอะแล้วมันก็ปลูกใช่ไหมและไอที่มันทุบอะมันเอาไปไว้ไหนครับ ผมอยากรู้ ผมจะไปเอามาได้ไหมอะไรอย่างเงี้ย นั่นน่ะคือมันทุบอยู่เห็นปะ นั่นน่ะมันทุบอย่างเงี้ยน่ะคือ ไอ้ผ้าไอ้ข้าวอย่างเงี้ยไอ้อย่างไอ้ข้าวอย่างเงี้ยมัน มันเอาไว้ไหนครับทุกคน เฮ้ยดีมันปลูกให้เว้ยเฮ้ย กูเก็บข้าวอย่างงี้ มึงปลูกไป เนี่ยทุกคนมันเอาไปไว้ไหนวะมันเอาข้าวไปไว้ไหนวะทุกคน เออผมอยากรู้ว่าทุกคนเม้นบอกผมด้วยนะ เนี่ยอย่างเงี้ยมันเก็บมันเก็บข้าวใช่ไหมมันจะเก็บอัตโนมัติแล้วมันเอาข้าวไปไว้ไหนครับคือมันหายไปเลย เออปลูกคืนให้มันด้วยครับ ปลูกคืนด้วยนะเพื่อนโอเคเยี่ยมดีมากทำดี เราไม่ควรจะไปแย่งมันนอนนะ ผมจะบอกว่าผมเป็นคนที่ถนัดกับการอยู่ใต้ดินมากครับผม ปกติไม่ค่อยสร้างบ้าน ข้างบนนะครับผมเพราะว่าจะ ดูแลเกะละกะครับผมซึ่ง ผมได้ที่อยู่แล้วครับผม นี่แหละครับผมภูเขาลูกนี้แหละครับผมคือที่อยู่ของผม ผมชอบการอยู่ใต้ดินครับผมเราเป็นมนุษย์ถ้ำกัน โอเคมาเริ่ม เราจะมาอยู่ใต้ดินกัน อึบ อึบโอเค เราจะ ไม่ไปรบกวนมันเยอะนะครับผมเราจะรบกวนแค่แบบพืชผักอาหาร เอ่อขอวางไว้ตรง ไว้ตรงนี้ก็ได้ อ่าเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะผมกำลังจะคราฟ ผมกำลังจะคราฟไอ้นี่ อ่าโอเค เดี๋ยวนะ มันต้องแบบ ต้องอย่างนี้ดิวะ ตรงนี้ต้องเป็นดิน เออ แล้วก็แบบ เออ เออ นี่ไงทางเข้าของเรา เยี่ยมไปเลย โอเค นี่แหละ เราจะอยู่ใต้ดินกันครับ ไปเลย ลุย ไม่ อันนี้มึงจะขุดทำไมล่ะ โอเค วางไป อ่า อันนี้หัวมง ไม่ได้ ไม่ได้ ทุบ โอเค แล้วก็ อ่า ปึ๊บ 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 เยี่ยมครับ คือผมขอไปเดินหาแกะหน่อยได้ไหมวะ เพราะว่าผมขอไปเดินหาแกะหน่อยนะครับผม แม่งจะได้ทำเตียงไงไม่ใช่อะไร คือมีแกะเว้ยแต่ว่า ผมไม่อยากฆ่ามันวะ ผมไม่มีเหล็กอะ ไอ้พวกนี้มันหาเหล็กจากไหนได้มั้งวะ โอ้โห เจอแล้วเหล็กเป็นตัวเลยทุกคน ถ้าผมฟัดกับมันนะ ผมตาย ผมรู้ตัว บ้านไหนมีหีบอีกวะ เพื่อมันจะมีแบบเหล็กให้เราอะไรเงี้ย ไม่ไม่ไม่บ้านนี้ไม่ บ้านนี้มีไหม ไม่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  บ้านนี้ บ้านนี้มีเตียง จริงๆขโมยเตียงแม่งมันเลยก็ได้นะ โอ้ เบล เบล โคตรชอบอะ ดูดิ แม่งตื่นกันใช่ไหมไอ้วัดวิ่งเข้าบ้านกันเลย ทุกคน มีแกะตัวเดียว ผมฆ่าไม่ได้ เอาว่าผมจะอาศัยมันนอนก่อนแล้วกันในตอนกลางคืนนะครับ ในตอนกลางคืนเราจะอาศัยมันนอนนะครับผม เฮ้ย สะทุนจริงๆเลยกู ไม่เป็นไร มา เราขุดกันต่อครับผม เพื่อเป็นที่อยู่ของเรา มับ มับ คือจะบอกว่าการอยู่ใต้ดินมันดีนะครับผม มันดีตรงที่ว่า คือถ้าเราอยากขยายห้องเพิ่มหรือทำอะไรเพิ่มอย่างเงี้ยครับ เราขุดได้เลยนะครับผม เราขุดได้เลยนะครับผม ขุดแบบ ขุดได้เลยอะ ก็คือแบบขยายได้เลย ขุดปุ๊บก็คือขยายปั๊บนะครับผม ง่ายครับผม แค่ขุดครับผม ไม่ต้องหาอะไรมาต่อเติมด้วยเห็นไหม ดีจะตายห่า แล้วอีกอย่างหนึ่งข้อดีที่สุดเลยนะครับผม มันเจอแร่ด้วยนะครับ เออ มันดีตรงนี้ทุกคน มันเจอแร่ด้วยเว้ย ใช่ไหม ใช่ไหม มันอยู่ใต้ดินไม่พอ มันยังเจอแร่ด้วย ดีจะตาย โธ่ เนี่ยเดี๋ยวขุดขุดไปก็เจอแร่นะคุณคอยดูเดี๋ยวเจอเหล็กเดี๋ยวผมก็เจอเหล็กแล้ว อ่า อ่า ขอขุดแป๊บหนึ่งนะครับผม สักช่วงหนึ่งพอ เราอยู่ไม่ลึกหรอก พอยังวะ อีกสักหน่อย ผมก็ไม่อยากอยู่ลึกขนาดนั้นนะครับผม กาเวล โอเค โอเค pickaxe พังทุกคน เยี่ยม ไม้มีไหมเนี่ย ประเด็นคือ โอ้ไม้ยังมี ค้ามาดิ ประเด็นคือ ทำไมเราไม่ทำเตาเผาวะ เออ มา โอเค แล้วเราก็เอาโปเตโต้ใส่เข้าไป แล้วเราก็ แล้วเราก็เอาเชื้อเพลิงมา โว้ย ก้อนเดียวยังไงวะทุกคน ทุกคนก้อนเดียวทำยังไงวะ อย่างงี้ โอเค จัดไป พอยังทุกคน เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ อ่า เข้าบ้านลึก อืม พอแล้ว พอก็ได้ไป อีกสักนิดหนึ่ง เติบ เติบ เออ โอเค อีกสัก อ่ะ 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 พัง มา โอเค โอ้ ผมเบื่อจริงๆ เอาไอ้บ้า โอเค เอา โอเค เยี่ยม เอิบ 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 โอเค จังหวะนี้พอแล้วนะครับผม คิดว่าน่าจะลงมาลึกพอละ เกินไปด้วยนะครับผม น่าจะเกินไปแล้ว ผมอะ ลงมาลึกแล้วขนาดนี้ นี่ ประมาณนี้ครับผม ก็กำลัง น่าจะกำลังดีนะครับผม ในการที่เราจะอยู่อาศัยตรงนี้นะครับผม เดี๋ยวเราก็จะขยายห้องแถวๆขยายห้องส่วนตรงนี้ให้เป็นกว้างๆนะครับผมจะได้อยู่กันตรงนี้นะครับ อ่า ตรงนี้ อ่า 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 ลงไปอีกชั้นทุกคน <laughs> อ่ะ ตรงนี้ เราจะได้ขยายตรงนี้ อ่า ตรงนี้แหละ เราจะเริ่มขยายกันนะครับผม ไป ขุดไปสักหน่อยๆ ช่วงนี้ก็จะน่าเบื่อหน่อยนะครับผม ก็ข้ามกอข้ามได้ครับผมไม่ว่ากัน แต่ถ้าอยากดูผมขุดก็ ดูต่อไปนะครับ คอมเมนต์รอได้นะครับผม คอมเมนต์ คอมเมนต์ได้ ระหว่างที่ผมกำลังขุดนี้ก็ คอมเมนต์ได้นะครับผม โอเค งั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมไปขุดให้เสร็จก่อนนะครับผม แล้วก็จะมืดพอดีเลยด้วยนะครับผม เดี๋ยวผมขอไปขุดให้มันจบๆนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะครับผม ยังไงก็ฝากติดตาม อี พี ต่อไป อี พี ต่อไปวะ อี พี โอ้ โทษทีเพื่อน อี พี ต่อไปด้วยนะครับผม ก็ สำหรับ part นี้ก็ไว้แค่นี้นะครับผม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับผม เจอกัน part ต่อไปครับผม เจอกัน